สวัสดีครับวันนี้วันเราจะมา แนะนำวิธีเปลี่ยนแบต TAG Heuer นะครับ การนี้ เป็นนาฬิกาสวิสนะครับ อันดับแรกเราก็ แกะสายก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นฝาหมุนนะครับ นี่นะครับ ต้องหมุนมือหมุนด้านนี้นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ เราต้องเช็ดทำความสะอาด ใต้ถ่านก่อนนะครับ ก็จะมีคราบถ่านเก่าอยู่ทำให้เครื่องสกปรกได้ถ้าเราไม่เช็ดออก ทำความสะอาดทุกครั้งก่อนที่จะจะใส่ถ่านใหม่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ปกติจะมีฝาครอบ ต้องมีเหล็กครอบถ่านตรงนี้นะครับไม่รู้ช่างคนเก่าเขา เอาไปตรงไหนแล้วครับไม่เจอนะครับนี่ก็แต่ว่าต้อง ล็อกขาให้อยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก่อนปิดก็จะทำต้องทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดฝุ่นก่อนนะครับ เรียบร้อย วางลงไปตรงๆนะครับแล้วก็ หมุน ใช้มือหมุนก่อนนะครับ หมุนให้ตึงมือก่อนนะครับ ตึงมือแล้วก็ใช้เครื่องมัดเครื่องเครื่องจับ หมุนให้แน่นนะครับ อือหือ ตอนนี้ครับ การใส่ก็ ใส่ลักไงเนี่ยครับจะมีหมุดสปริงนะครับตัวนี้เป็นสปริงใส่ด้านล่างด้านด้านล่างก่อนแล้วก็วางลง แล้วก็หา ไขควงกดสปริงด้านหนึ่งลงแล้วครับลงละ นะครับเรียบร้อย การตั้งนะครับ ตั้งก็จะตั้งประมาณ ดึงมะยมเขาจะเป็นมะยมสปริงนะครับต้องคลายเกลียวมาก่อนคลายเกลียวคือหมุนย้อนย้อนเข็มนาฬิกา ย้อนเข็มนาฬิกาให้เด้งออกมาก่อนแล้วก็ดึงแล้วสะกิดออกมาครับ สะกิดกึกกึกแรกนี่เป็นตั้งวันที่กึกที่สองคือตั้งเข็มนะครับ นี่คือตั้งเข็ม ตั้งให้ได้ก่อนนี่แบบ ตั้งตอนเช้าเราก็ตั้งให้ให้วันที่เปลี่ยนปั๊บเราก็หมุนมาอีกรอบหนึ่ง มาอีกครึ่งรอบ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ดันเข้า อันนี้ก็จะตั้งวันที่นะครับวันที่เราก็ดึงดึงใหม่นิดนึงนิดเดียวนะครับอย่าดึงแรงดึงแรงก็จะเป็นตั้งเข็มเหมือนเดิม ก็จะ ตั้งวันที่ไป ตั้ง ที่ ที่ยี่สิบ ที่สอง โอเคแล้วก็ดันก็ดันแล้วก็หมุนนะครับ โอเคเสร็จที ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ